และนี่คือการต้อนรับการกลับมาของผมเนื่องจากผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกม Free Fire มานานมากแล้ว และผมจะท้าทายตัวเองโดยการที่ผมเนี่ยจะไม่ใช้ที่ปั๊มยา จะไม่ใช้ skill ไม่ใช้ตัวช่วย ไม่ใช้ ice wall ไม่ใช้อะไรเลย คือผมจะใช้ปืนที่มันมีมาให้ตั้งแต่แรกจนจบเกม แล้วมาดูกันเนี่ยว่าผมเนี่ยจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า และก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์คนละหนึ่งครั้งและกดติดตามไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมโอเคนะ ไม่ต้องพูดเยอะไปลุยกันเลยดีกว่า ฝีไม้ลายมือผมก็ไม่ธรรมดาอยู่ละ บอกเลยว่างานนี้มีนัวเนียแน่นอน ผมจะเล่นปืนเริ่มต้นนะ คือมีปืนอันไหนผมจะเล่นกระบอกนั้นเลย ก็คือใช้แค่ปืนนั้นกระบอกเดียว เออ งงไหม <laughs> งงปะก็คือไม่ใช่ skill ไม่ใช้อะไรเลย ผมในคลิปนี้คือผมจะไม่ใช้อะไรเลย นอกจากปืนที่มันมีมาให้ แล้วก็ไม่ปั๊มยาด้วย เออ เดี๋ยวมาดูดิว่าผมเนี่ยจะอยู่ได้สักเท่าไหร่เนี่ย เออ จะรอดไหมวะ ผมว่าน่าจะไปตั้งแต่ต้นเลยมั้งเนี่ย ดูทรงละไปเดี๋ยวผมจะเลือกลงที่เมือง peak เลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยตัวผมเองเนี่ยชอบอะไรที่มัน peak ๆอยู่แล้วนะฮะ ก็เราจะไม่เล่นแบบติ่มด้วย คือแบบบู๊เลยอ่ะ บู๊เลย ให้มันรู้กันไปเลยว่าใครจะอยู่ใครจะไป ก็คือผมจะไม่ได้เก็บเลยเลย แต่มันอาจจะเก็บของเข้ามาในตัวนะ แต่ผมก็จะยังไม่ใช้นะครับทุกคน เพราะว่า เอ่อ มันเก็บอัตโนมัติอ่ะ คือผมจะเก็บแค่กระสุนเท่านั้น นี่ผมจะใช้กระบอกนี้นะครับ โหรอบตัวเยอะมาก แล้วผมก็จะเก็บแค่กระสุนอย่างเดียวเท่านั้น โอเค หนึ่งลายอันนี้น่าจะเป็นบอทนะ คือในแรงผมก็อาจจะไม่ได้ตึงมาก แต่มันก็จะมีคนตึงอยู่บ้าง หรือเปล่าวะ คือผมจะเก็บแค่กระสุนนะ แค่กระสุนปืนกระบอกนี้เท่านั้น ส่วนของที่มันเก็บไปไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าผม control ไม่ได้
Double kill.
โอเค ไปอีกหนึ่ง เดี๋ยวผมเคลียร์กระสุนออกก่อน ผมจะใช้แค่กระสุนนี้เท่านั้น มา แล้วตอนนี้ผมเก็บกระสุนได้เยอะพอสมควรแล้ว แล้วผมต้องเล่น play safe นิดนึง ไม่ได้ play safe หรอก แต่หมายถึงว่าจะพยายามให้ เอช พี ผมลดน้อยที่สุดนะ เพราะว่าผมจะไม่มีการปั๊มยาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไปครับ
Triple kill.
มาดิ โอ้โห ผมก็ยืนเก็บของนะ งงเหมือนกัน คือผมต้องพยายามรักษา เอช พี ไว้เพื่ออยู่ให้รอดถึงคนสุดท้ายนะ แต่ตอนนี้จัดไปสามคิวฮะ ปืนนี้ก็ลูกลั่นไว แต่ข้อเสียคือกระสุนมันน้อยนะ ถ้ากระสุนเยอะๆนี่ก็ไม่มีปัญหา โอ้โห โอ้โห เกือบ เกือบดับ
Quadra kill.
เนี่ยแหละเรียบร้อย เราสวนคืนนะ เราสวนคืน โคตร อุ๊ย จากไหนวะ คือผมว่า เอช พี ผมอาจจะเหลือไม่ถึงว่ะทุกคน จะรอดไหมเนี่ย เอช พี ผมเหลือเจ็ดสิบหกเองอะ งั้นก็ต้องหัว
Dominating.
โอเคสวย ถึงแม้ว่าจะเป็นบอทแต่มันก็ทำเราแพ้ได้นะ ก็ถือว่าท้าทายนะเนี่ยคนดู เอาจริงโคตรท้าทายเลย เพราะว่า ผมไม่สามารถปั๊ม เอช พี ได้นะ ผมพูดแล้ว คำไหนคำนั้น ผมเห็นในเมือง ตรงนู้น เห็นปะ บอทเหรอ หรือมันยืนเก็บของวะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย
Rampage!
อะไรอ่ะ
Killing spree!
ฮะ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ Free Fire bot มันมันเยอะแล้วก็มันถึงกับขั้นเดินมาซ้อนกันขนาดนี้เหรอเนี่ยโอ้โห ผมว่างานนี้ก็หมูหมูอยู่นะไม่ยากไม่ยากแล้วก็ kill ไปแปด kill แล้วนะครับ เอช พี ก็ไม่เพิ่มด้วย ผมน่าจะเลือกที่จะแคมป์อยู่ที่นี่แหละมั้งเพราะว่าระยะไกลน่าจะวัดไม่ไหววะเดี๋ยวผมดูก่อนนะโดยรวมเป็นยังไงอืมยี่สิบสองคนนี่มันไปอยู่ไหนหมดวะเนี่ยคือโชคดีนะที่ตานี้ผมเจอบอทเยอะจัดอะเออคือมันเยอะจัดเลยแต่ถ้าเจอคนจริงๆอาจจะมองเท่งได้เลยเนี่ยเจ็ดสิบหกอะเลือดผมน้อยมากเหยื่อกำลังวิ่งมาทางนี้ โหระยะร้อยหลาอันนี้บอทผมว่าไม่น่ากลัวมันจะน่ากลัวถ้าต่อเมื่อมันหันมายิงเราอันนี้ผมหิวนะอันนี้ผมหิวเอง อ๋อมันวิ่งหนีแล้วเว้ยแดงอยู่นะแดงอยู่นะหุย
Killing spree!
โอ้ระยะนู้น โอ้โห บอทเต็มเลย ข้างหลังมีปะวะเห็นป่ะบอทเต็มเลยเมื่อกี้เนี้ย วิ่งท่วมอ่ะดูดิคือมันต้องระยะประชิดอ่ะคือคือผมต้องเอาเอาระยะประชิดอ่ะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันไกลเกินมันไกลเกิน คือบอทผมก็ถือว่านับนะหรือว่านับเป็นคนนะ ถึงแม้ว่ามันจะวิ่งเออเออก็ตาม
Killing spree!
นี่นี่นี่เรียบร้อย เอช พี ผมเหลือห้าสิบเก้านะครับทุกคนตอนนี้แล้วก็มีกำลังวิ่งมาตัวหนึ่ง ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนคือเราต้องเล่น play safe ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอุ้ย สามตัวนะจังหวะนี้ที่ผมเห็นอุ้ย วงบีบ โอเคบอทบอทโชคดีตรงบอทมันวิ่งวิ่งไปทางนู้นนะวิ่งหนีวงเหมือนกันก็วิ่งเป็นเพื่อนกันไปก่อนอย่าหันมาสวนกูก็พอ อันนี้เราต้องโอเค
Killing spree!
คือ เอช พี ผมเหลือน้อยมากนะทุกคน ต่อต่อไปก่อนต่อต่อไปก่อนเข้าตัวบ้านก่อนนะผมต้องหามุมเล่นดีๆแล้วเพราะว่า เอช พี เหลือน้อยมากอะเหลือแค่สิบเอ็ดเองคือนี่เผลอๆอีกสองสามนัดนี่ผมน่าจะแตกแล้วอะตอนนี้เหลือสามคนนะครับผมก็จะได้ที่หนึ่งอะเราจะปล่อยให้บอทมันยิงกันไปก่อนสรุปตอนนี้ไม่เจอคนเลยนะเจอแต่บอทโอเคเหลือสองสองนะลูดทีเดียวพอที่หนึ่งแน่นอน เอากระสุนหมด ชิปหายละกระสุนมาอ๋อมีมีมี ผมไม่อยากวิ่งไปตรงๆอ่ะกลัวแบบว่ามันหันมาสวนโป๊ะโป๊ะโป๊ะเราแตกเลยไงโอเควิ่งมาอีกแล้ววิ่งมาอีกแล้ววิ่งมาอีกแล้ววิ่งมาดิเออวิ่งมาวิ่งมาเนี่ยแหละทุกคนมันจบแล้ว มันจบแล้ว
Killing spree!
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไม่เห็นยากเลย โอ้โหบูย่าไปฮะ เอ้ยก็ไม่ยากนี่ แล้วผมอาจจะแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยพูดตรงๆเลยเพิ่งกลับมาเล่นนะ เออสนุกดี คือเพิ่งกลับมาเล่น Free Fire เพิ่งทำคลิปไปด้วยล่าสุดก็อย่าลืมไปตามดูกันด้วยนะครับทุกคนเออสรุปว่า challenge หรือว่าคอนเทนต์นี้ผมสำเร็จนะทุกคนที่แบบว่าไม่ใช้ที่ปั๊มยาไม่ใช้ ice wall ไม่ใช้อะไรเลยนะโอ้ยยั่วยั่วยวนให้กูเติมอีกละอยากเติมมากเลยนะชุดพี่เอกมันต้องเติมป่ะเนี้ยต้องเติมป่ะวะเออไม่รู้ไม่ผมไม่รู้ว่ามันต้องเติมไหมนะเอาเป็นว่านี่แหละประมาณนี้เป็นไงถือว่าสำเร็จลุล่วงไม่เห็นยากเลยยากตรงไหนวะ
Don't believe Shiro.
เนี่ยเออ
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
ไหนๆ ก็มันชนะไวอะนะผมขอแวะไปโซนไหนๆก็ชนะนะผมขอแวะไปโซนฟรีสไตล์หน่อยแล้วกันขอแบบไปเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยวถือว่าส่งท้ายลากหัวคมๆว่าถ้าโดดอีกตาหนึ่งผมขี้เกียจโดดละ <laughs> มาเดี๋ยวโชว์แบบลากหัวลากหัวไหนว่ามีปืนอะไรบ้างอันนี้ที่ผมถนัดนะเซตที่ผมถนัดผมจะเล่นเป็นเซตนี้เล่นจริงๆอะนะ ไหนลองดิลากหัว อ่าไม่ติด ไม่ติด ไม่ติด เฮ้ย ฝีมือตกนะ เออ เออ ไม่โดน แตก แตก ไม่ได้วะ แตก แตก แตกนี่ไง จังหวะเดินเนี่ยผมจะยิงไม่ได้แต่ถ้าแม่งยืนนิ่งๆนะไม่ยาก เนี่ยบอกแล้วโดน โดน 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 คือระยะไกลเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเราต้องลากเบาๆเว้ย หรือเปล่าวะ ก็ยิงไปสิบนัดโดนสิบนัดอะพอเลิก มาเราไปยิงกับคนดีกว่าทุกคน มาครับ ของแถมของแถม <laughs> เอาละไก่สนามได้เกิดขึ้นแล้วครับ โดดลงไปเจอเลยโดดลงไปเจอเลย นี่หนึ่ง มันวางไอ้วอลเลยได้ไวขนาดนี้ โอ้ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ ไหนลองปืนนี้บ้างดิ ไม่ได้เล่นนานนะผมพูดตรงเลยไม่ได้เล่นนานจัด ผมไม่ได้ยิงใครเลยว่ะเฮ้ย ผมไม่ได้ยิงใครเลยอ่ะ คือผมพูดตรงเลยว่าผมไม่ได้เล่นนานนะครับจริงๆผมก็ตึงอยู่ อ่าบอกแล้ว บอกแล้วว่าก็ตึงอยู่ ก็บอกแล้วว่าตึงอยู่
Double kill.
โดนโดนโดนเอาคืนโดนเอาคืน เห็นไหมเสียงเสียงแบบ เสียงยิงหัวแน่นๆอ่ะ ว้าโดนอีกแล้ว เดี๋ยวเล่นหนึ่งหนึ่งดีกว่าอันนี้มันมั่วไปผมไม่มีจังหวะโฟกัสไง เล่นโหมดหมาป่าเดียวดายนะแถมแถมวันนี้แถม ก็ถ้าพี่ๆน้องเนี่ยดูถึงคลิปนี้เลยเอ๊ะถ้าพี่ๆน้องเนี่ยดูถึงตอนนี้แล้วนะครับก็อยากให้ผมทำคลิปหรือว่าทำอะไรต่อไปก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้เนาะ เปิดตาแรกผมขอเลือก Desert แล้วกันนะ เออมา แมกนัมแมกนัม เดี๋ยวจัดให้สักเม็ด เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวดูเลยดูชั้นเชิงดูชั้นเชิง ไหนดูดิเร็วออกมามันไปไหนนี่ มันอยู่ไหนวะ กูได้ยินเสียงปืนเนี่ย คือไม่รอเราดันไปหาเหรอวะ อ้าว คืนนี้จะเล่นจะเอ๋หรือยังไง แล้วมันยิงโดนได้ไงวะ อ่าโดนโดนหนึ่งนัดนะโดนหนึ่งนัดนะ ไอ้วงไอ้วอลไม่ต้องอ่ะ วงจะบีบแล้วเฮ้ย มันปลาที่อะไรวะ ออกมาเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ผมอยู่หลังไอ้นั่นไม่ใช่เหรอวะ เกมดีเกมดี มามาเอาใหม่เอาใหม่ ตาตาเมื่อกี้นี้มันเป็นอะไรไม่รู้ นี่ มันพิ้วอยู่นะมันพิ้วอยู่นะ แต่มัน มาวัดกันเลยดิ แม่งเล่นระบงเล่นระเบิดมีชั้นเชิง นี่ เน้นอัดตัวเว้ย เน้นอัดตัวเว้ย <laughs> เน้นอัดตัวแม่งแล้วมันยิงแล้วหัวโอ้โห มา ตานี้เป็นตาของเขาเลือกปืนนะครับ ดูดิเขาจะเลือกโอ้โหปืนนี้เอาจริงๆกูเล่นไม่เป็นว่ะปืนเนี้ย โอ้โห งานหยาบเลยงานหยาบเลยนะมาหนึ่งหนึ่งครับตอนนี้เสมอกันหนึ่งหนึ่งนะ พี่กวงติงผมผมก็กวงติงพี่เสมอกลางหนึ่งหนึ่ง เอาอีกแล้วเมาส์เมาส์เมาส์มันหลอนว่ะ เออเมาส์ผมมันหลอนนะ โอ้โหมันยิงยิงใหญ่เลยว่ะ กูวิ่งหาด้วย แค่นั้นแหละ อัดตัวไว้อัดตัว ไม่ยิงหรอกหัว คือสกง skill ผมไม่ได้กดเพราะว่าผมยังไม่ได้ตั้งค่าปุ่มไว้นะพอตั้งแล้วมันชอบเพี้ยนไงผมเลยแบบว่าเออ เล่นแม่งแบบนี้แหละ อันนี้ผมแบบมาแบบยังไม่ได้ตั้งค่าเลยนะอันนี้เล่น pure ๆเดิมๆ original ไม่ได้ตั้งค่าให้แบบ professional แต่อย่างใด วู้อะไรวะเดี๋ยวผมตอนนี้ผมผมจะให้มันดันมาหาผมบ้างนะ เดี๋ยวผมจะให้มันดันมาหาผมบ้าง รอบนี้ผมจะให้มันเป็นคนดันมาเองนะผมหมั่นไส้แล้ววะ กูเริ่มหมั่นไส้แล้วกูเริ่มหมั่นไส้แล้วเริ่มคลั่ง หลบเข้ามุม เล่นแบบเป็นแอบแบบมันบ้างมันโดนหยองๆ มันคืออะไรวะเนี่ย skill อะไรวะนะ พอเลิกเป็นคลิปหน้าทุกคนพอแล้วแม่งเอ้ยซ้ำศพกูด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนไปฝึกเล่นก่อน